สวัสดีครับพบกับเจนเจอร์นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันในคลิปข่าวสารต่างๆในเกม Line Rangers นะครับ มาพักเบรกกันสักนิดนึงนะสำหรับคนที่เปิดกาชาไปหมดแล้วนะครับทั้งรูบี้แล้วก็ตัวกาชานะครับอันนี้ก็ต้องสะสมกันใหม่นะครับแต่บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เปิดเลยนะครับหรือว่าแบ่งเปิดนะครับอันนี้ก็วางแผนกันต่อนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะไปเปิดเรนเจอร์และเกียร์ใหม่นะครับหรือว่าจะยังเปิดนะครับเกียร์คริสต์มาสอ่าแล้วก็เรนเจอร์ตู้ธาตุยอดนิยมครับอันนี้แล้วแต่คนนะอ่าแต่ละคนก็มีความต้องการไม่เหมือนกันนะครับจัดตามชอบเลยนะครับ โอเคนะครับเรนเจอร์ตัวใหม่นะครับก็สามตัวนะอ่าแล้วก็เกียร์ใหม่หนึ่งชิ้นนะครับอันนี้หลายคนเห็นกันเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าตามรูปนี้เลยนะครับเห็นหมดแล้วนะครับร้อนนะครับไม่ค่อยมาสักเท่าไหร่นะอ่าในรูปนี้มีนะซัลลี่ก็มีนะครับแล้วก็ตัวช้างน้อยแอลลี่นะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะนานๆโผล่มาทีนะครับอ่าส่วนเกียร์เนี่ยเป็นหมวกของโคนี่อันนี้คือหมายถึงในรูปนี้นะ อาเรนเจอร์และเกียร์ใหม่นะครับจะมาในวันศุกร์นี้นะวันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับตามปกติก็คือเซิร์ฟเปิดของวันศุกร์นั่นแหละอ่ารอดูประกาศของวันพฤหัสแล้วกันนะ โอเคครับเรนเจอร์ใหม่สามตัวนะครับอ่าตัวที่หลายคนรอคอยนะครับก็จะเป็นแสงมืดใหม่นั่นเองนะเรียกได้ว่าตามคาดเป๊ะๆเลยนะครับสุดท้ายก็เป็นตัวกันบินธาตุมืดนะครับเพราะว่าบินแสงออกมาแล้วนะครับแสงมืดใหม่ที่เป็นตัวบินกับการบินเนี่ยมันมักจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่เป็นตัวละครแปลกๆนะครับรอบนี้เป็นตัวกันบินนะก็คือตัวรอนนะครับ ชื่ออย่างเป็นทางการไม่มีนะ อันนี้ต้องรอดูของจริงนะถ้าเกิดเป็นตามรูปเนี่ยเหมือนจะเป็นอะไรร้านโอเด้งนะร้านขายโอเด้งเป็นอะไรอิซากายะอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับอารอนนะครับเป็นสายว่องไวธาตุมืดตัวกันบินนะครับ ร่าง hyper นะใช้แร่อยู่พันหนึ่งเก้าสิบไม่เยอะนะครับเดี๋ยวคงมี buff ลดแร่อีกนะก็จะใช้แร่แบบน้อยมากๆนะครับ cooldown เรนเจอร์สิบสามวินะครับก็ตามปกตินะ พลังโจมตีกายเดิมร่าง hyper เวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับอันนี้ตีไปหกแสนเลยแล้วกันนะเอาเหมือนตัวไซดี้มาจะตีแรงกว่านิดนึงอ่ะแต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะเพราะว่าตัวกันบินเนี่ยเวลาไปยิงตัวบินมันมี buff เพิ่มขึ้นมาพิเศษนะฉะนั้นตัวบินเนี่ยพลังชีวิตเยอะแค่ไหนนะครับถ้าเกิดเจอตัวตีหนักๆนะครับยิงแม่นๆด้วยนะอ่าแล้วก็แพ้ทางธาตุแป๊บเดียวหายเลยนะครับ max นี่ล้านหนึ่งอ่ะถือว่าตีหนักแน่นอนครับแต่ว่าคือพอเป็นตัวกันบินแสงมืดปุ๊บเนี่ยคนที่เพิ่งเล่นใหม่ๆหรือไม่ได้เติมหนักมากเติมนิดเดียวเนี่ยก็จะแบบว่าส่วนใหญ่ก็เวลร้อยสี่สิบนะครับอ่ะตรงนี้นิดนึงเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับคือน้องๆเล่นกันใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่จะแบบว่าโอ้จัดให้มันแบบตีหนักๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งตีกายหรือฝั่งตีเวทนะครับคือถ้าเกิดทำขำๆเนี่ยไม่ซีเรียสนะแต่ความเป็นจริงเนี่ยเกมเนี้ยมัน มันจะแบบว่าแปลกๆนิดนึงอ่าถ้าโดยทั่วไปก็จะตามพื้นฐานแหละตัวเลขเยอะก็ตีแรงครับอ่าตัวเลขน้อยก็ตีเบานะครับแต่พวกเกียร์ความเร็วในการโจมตีจะไม่นับใน damage skill นะตัวเลขมันจะ over ขึ้นมาเป็นพิเศษแล้วมันจะมีอีกแบบหนึ่งคือตัวเลขเยอะแต่ใช้จริงตีไม่แรงนะครับกับอีกแบบหนึ่งตัวเลขแบบว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ตีจริงแรงนะครับอันนี้ไม่นับแบบชนะทางธาตุนะเกมนี้มีอยู่เหมือนกันนะอ่าแล้วก็เรื่องของความแม่นยำ skill อันนี้สำคัญสุดเลยนะครับถ้าตัวไหนที่แบบว่าแม่นยำมากๆก็จะยิ่งใช้ดีอ่ายิ่งแบบโจมตีเดิมหนักๆด้วยก็จะยิ่งเจ๋งมากครับเกมนี้มันต้องทดลองเป็นหลักนะอย่าไปยึดถือตัวเลขอะไรมากมายครับ อ่าพลังชีวิตนะครับเวลหนึ่งร้อยสี่สิบ hyper สองล้านสี่นะครับ max ก็อ่าประมาณสี่ล้านหกอ่าก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะแต่อย่างที่บอกแหละนะครับว่าขึ้นอยู่กับค่าแฝง Ranger เกียร์นะครับกับ ผู้พัฒนาใส่อะไรมาก็ไม่รู้นะต้องมาทดสอบจริงกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับยืนตำแหน่งจุดสองร้อยแปดสิบก็ถือว่าพอใช้ได้นะเคลื่อนที่ช้าไปหน่อยนะครับหกสิบสองนะครับ skill หนึ่งนะครับก็ buff หน้าป้อมด้วยความที่ว่าเป็นธาตุมืดนะครับธาตุพิเศษก็น่าจะ buff หน้าป้อมนะก็จะเป็น buff ตีไวบวก buff ตีพื้นที่นะครับกว้างสามร้อยจุด cooldown skill สิบสองวิอันนี้ก็คือน่าจะ buff ภาคพื้นนะครับ buff ตัวเอง buff ภาคพื้นนะครับตีไวกับ buff ตีพื้นที่อ่าโซนตีพื้นที่เนี่ย ต้องไปดูนะครับอย่างตัวเอลิสเนี่ยตอนที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยตัวเกมเนี่ยเขามีการปรับให้มันตีพื้นที่กว้างเป็นพิเศษไม่ใช่สามร้อยจุดนะอ่า buff ตีพื้นที่จะแยกออกมาต่างหากนะครับอ่าผมจำไม่ได้แล้วน่าจะหนึ่งร้อยห้าสิบไหมคือโดยปกติเนี่ยมันโดนปรับลดลงมาเหลือเก้าสิบจุดเท่านั้นนะตีพื้นที่นะอันนี้ต้องรอดูว่ารอนเนี่ยจะตีกว้างเป็นพิเศษไหมอันในส่วนของ buff ตีพื้นที่นะอ่ามันจะได้เก็บกวาดตัวบินได้ทีละหลายๆตัวนะครับอ่าส่วน skill สองครับก็เป็น damage ล้างอมตะอันนี้นิดนึงคือผมอ่ามีเขียนว่าทะลุอมตะล้างอมตะอันนี้อธิบายนิดนึงเพราะว่าเป็นคำถามที่ถูกถามมาตลอดบางคนเล่นแบบหลายปีก็จะยังไม่รู้นะครับภาษาไทยในเกมจะมีสองอย่างนะครับ ยกเลิกทักษะอมตะกับยกเลิกภาวะอมตะของศัตรูอ่ะส่วนใหญ่จะเห็นมีสองอย่างนี้ไม่น่าจะมีหลุดจากนี้นะคนก็จะเข้าใจว่ายกเลิกทักษะอมตะหมายถึงว่ายกเลิก skill อมตะกับยกเลิกภาวะอมตะก็คือตอนที่อมตะขึ้นอยู่แล้วยกเลิกภาวะจริงๆไม่ใช่นะความหมายเดียวกันเหมือนกันหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่ายกเลิกทักษะอมตะเนี่ยมันจะไม่มีวินาทีอ่าส่วนยกเลิกภาวะอมตะของศัตรูเนี่ยจะมีจำนวนวินาทีแต่ละตัวก็ไม่เท่ากันถามว่าอันไหนดีกว่ากัน อ่ามันก็มีดีคนละแบบนะครับอย่างยกเลิกทักษะอมตะเนี่ยหมายความว่าอมตะขึ้นมาสมมุติว่าตัวนั้นเนี่ยมัน buff อมตะห้าวินาทีหมายความว่าหายไปหมดเลยนะทั้งห้าวินาทีนะครับส่วนยกเลิกภาวะอมตะมันจะมีจำนวนวินาทีขึ้นมาอ่าสมมุติว่าตัวนั้นเนี่ยติดสี่วิแล้ว skill นี้ล้างขึ้นไปเนี่ย บางทีมันก็ครอบคลุมหมดเลยครับบางทีก็ไม่ครอบคลุมนะถ้าเอาตรงๆเนี่ยยกเลิกทักษะอมตะจะดีกว่าเพราะว่ามันจะหายไปเลยเงียบไปเลยระยะหนึ่งตัวที่ buff ก็คือจะตามจำนวนวินาทีตัวที่ buff เนี่ยหายไปหมดเลยนะอ่ะฉะนั้นเนี่ยเข้าใจตรงกันนะเหมือนกันนะครับมันจะมีแค่ไม่มีวินาทีกำกับก็คือหายไปเลยครับกับมีจำนวนวินาทีอ่าพอมีจำนวนวินาทีหายไปปุ๊บเนี่ย buff ก็อาจจะเด้งขึ้นมาได้นะครับ อ่าก็เป็น damage นะครับอ่าผมใช้คำว่าทะลุอมตะแล้วกันนะ damage ทะลุอมตะนะครับ stun สี่วินะครับแล้วก็ล้าง buff ดีของฝั่งศัตรูกว้างสองร้อยห้าสิบจุด cooldown skill เก้าวินะครับในร่าง hyper นะ อ่าผมว่าตัวกันบินใช้ซารี่หมักลุก max ไปแหละนะครับน่าจะดูดีกว่านะครับคือถ้าเป็นเลเวลที่เท่ากันเนี่ยเราจะเทียบ ธาตุมืดแสงมืดเนี่ยกับตัวธาตุปกติไม่ได้นะแต่ว่าธาตุปกติเราปั้น max ได้ไม่ยากนะครับอาฉะนั้นเนี่ยแล้วแต่ความชอบแล้วกันนะความสามารถเป็นตัวกันบินนะครับส่วนความสามารถ hyper ตายแล้วฟื้นตายแล้วฟื้นเนี่ยก็ อาจจะเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าบางทีเนี่ยภาคพื้นยิงมาตัวกันบินตายนะครับมันก็เลยแบบอาจจะไม่ได้อยู่ยิงตัวบินนะพอตายแล้วฟื้นก็น่าจะใช้ประโยชน์ดีขึ้นมานิดนึง อ่ะสรุปตัวนี้ก็ต้องทดสอบต้องทดสอบนะครับคือผมได้มาก็ไม่แน่นะ ไอ ดี ที่ผมใช้ตัวอ่าซารี่หิมะนะครับก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้นะอ่ะแต่ว่าตัวซารี่มาเขามีอมตะนะครับแล้วก็ความสามารถ hyper combo ตัวหนืด อ่าอันนั้นก็มันก็ดูดีอ่ะตัวนี้ก็ถือว่าต้องทดสอบใช้งานนะครับอ่ะต่อมาครับ อ่าช้างน้อยเอลลี่นะครับน่าจะเป็นเครื่องปั่นน้ำแข็งใสอุ๋งอุ๋งเออรอดูชื่อแล้วกันนะเป็นสายไหวพริบธาตุน้ำนะครับแร่นี่แบบใช้อย่างน้อยเลยนะเก้าร้อยสี่สิบเท่านั้นเองครับยิ่งถ้าเกิดมี buff ลดแร่อีกนะใส่เกณฑ์ลดแร่อีกโอ้โหบอกเลยว่าแร่น้อยมากนะครับ cooldown Ranger ปกตินะครับ ultra เก้า hyper สิบสามนะครับ ค่าตีเวทเดิมนะครับเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยประมาณ ห้าแสนแปดหมื่น max นี่หนึ่งล้านอันนี้ก็ถือว่าหนักใช้ได้อยู่เหมือนกันนะพลังชีวิตนะครับเวลหนึ่งร้อยสี่สิบล้านแปด max นี่ไม่ถึงสามอาตีไปสามล้านห้าถือว่าค่อนข้างจะน้อยนะครับเพียงแต่ว่าตำแหน่งยืนเนี่ยมันยืนไกลนะครับอ่ะก็หลบ skill ด้วยตำแหน่งยืนคือพลังชีวิตน้อยๆแบบเนี้ยตัวอย่างในอดีตมันเคยมีอย่างเช่นคารินนะครับน้อยมากนะแต่ตีเท่าไหร่ก็ไม่ตายครับคือพี่แกทั้งหลบหลีกทั้งหลบ skill ยิกๆนะอันนี้ก็ต้องดูนะครับว่าช้างน้อยแอลลี่นะครับจะแบบว่ามีค่าแฝงพิเศษไหมอาจถือว่ายืนค่อนข้างไกลนะแต่ก็เคลื่อนที่ช้าห้าสิบแปดเท่านั้นนะครับ skill หนึ่งนะครับ buff อมตะกับ buff ตีแรงอ่ะไม่รู้ว่า buff หน้าป้อมไหมนะกว้างสามร้อยหกสิบจุด cooldown skill สิบสองวินะครับ ส่วน skill สองอ่ะหลายคนจะชอบให้ทะลุอมตะนะอ่ะตัวเกมก็จัดให้เลยนะครับ damage ทะลุอมตะนะครับล้าง buff ดีฝั่งศัตรูแล้วก็ล้าง heal ศัตรูนะครับกว้างสามร้อยสามสิบจุด cooldown skill ultra สิบสอง hyper เก้านะครับความสามารถ hyper หยุดศัตรูปล่อยตัวครับเป็นความสามารถเดียวกับรูเดียสเอลิส แอบคิดอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยมันต้องมีแบบนี้มาบ้างไหมไม่งั้นเดี๋ยวขายไม่ได้นะสรุปเอาความสามารถคือมันเป็นข้อมูลความสามารถเดียวกันนะคงจะแบบหยุดปล่อยตัวห้าวินาทีเหมือนกันนะครับอ่าเหมือนกับลูเดียสเอลิสนะมีความน่าสนใจแล้วเพราะว่าถ้า combo สามตัวเนี่ย โหดได้อยู่เออเราอาจจะเห็นนะอ่าเอลลี่นะครับลูเดียสเอลิสเออใครมีครบเนี่ยบอกเลยนะครับว่าน่าสนใจมากที่จะทดสอบนะครับ ผมมีการวางแผนแล้วนะเออ ไอ ดี ที่แบบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปรอเปิดนะครับจะได้ทดสอบนะครับว่ามันโหดแค่ไหนนะครับอ่ะสุดท้ายนะครับเป็นตัว ซัลลี่นะครับ เป็นอะไรลูกชุบผลไม้ชุบหวานอะไรเออเดี๋ยวรอดูชื่อแล้วกันนะของจริงนะครับก็เป็นสายพลังธาตุน้ำน้ำมาสองตัวเลยนะครับอ่ะสายพลังธาตุน้ำแร่นี่ผมกำลังงงเหมือนกันคือตัวเลขเขาเขียนมาอย่างนี้จริงๆนะใช้แร่อยู่เก้าร้อยสี่สิบเท่ากันสองตัวเนี้ย อ่าใช้ได้เท่ากันที่เก้าร้อยสี่สิบนะครับคูราเรนเจอร์นะครับ Ultra เก้า Hyper สิบสามนะครับอ่ายืนจุดแปดสิบเป็นตัวชนใกล้นะครับเคลื่อนที่เก้าสิบเอ็ดอ่าถือว่าไวใช้ได้นะ อ่าพลังโจมตีไกลเดิมครับเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยประมาณ สองแสนสี่หมื่น นะครับ max นี่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ก็ถือว่า ไม่เยอะไม่เยอะเท่าไหร่นะพลังชีวิตนะครับเวลหนึ่งร้อยสี่สิบสองล้านแปด max ห้าล้านสามก็ไม่เยอะเช่นเดียวกันนะทำมาน้อยเลยนะครับ skill หนึ่งครับนี่อยากได้ทะลุอมตะใช่ไหม damage ทะลุอมตะกระเด็นล้าง heal ต่อเนื่องอ่าน skill แล้วแบบดูจับมากแต่ของจริงมันต้องทดสอบดูนะว่ามันจะเจ๋งแค่ไหนนะครับกว้างสองร้อยแปดสิบจุด cooldown skill สิบสองวิอ่ะปกติไปหน่อยนะถ้ามันแบบกว้างมากนะครับแล้วก็ cooldown skill ต่ำจะเจ๋งเลยนะแต่ว่ามักจะอยู่ในรอบ collabo เรนเจอร์มากกว่าอันนี้มาเป็นตัวปกติก็โอเคนะครับส่วน skill สองครับก็ buff อมตะกับ heal ครับอ่า heal แบบต่อเนื่องมันก็จะดีกว่านะมันจะแบบเด้งเต็มเด้งเต็มตลอดครับกว้างสามร้อยยี่สิบจุด cooldown skill เจ็ดวิในร่าง hyper นะ อ่า ultra ก็คงจะประมาณสักเก้าวิมั้งนะถือว่าน้อยนะครับ อ่าความสามารถ hyper ตายแล้วฝืนตัวนี้ก็ดู กลางๆอ่ะดูพอใช้ได้ถือว่าโอเคนะไม่มีตัวกากนะครับอย่างตัวเนี้ยคนที่แบบเล่นใหม่ๆไม่ค่อยมีตัวถือว่าใช้ได้นะแต่ก็ยังไม่ได้ถึงขั้นให้ปั้น max ครับ อ่ะผมว่าตัวเนี้ยน่าสนใจต้องลองต้องลองทดสอบอ่ะสำหรับคนที่มีลูเดียสกับเอลิสนะอาจจะเห็น combo แบบนี้บนท็อปท็อปตำนานได้นะครับลูเดียสเอลิสนะครับแล้วก็เอลลี่นะครับแล้วก็อ่า combo ตัวหนืดอ่าอันนี้คือแอบคิดล่วงหน้าเลยนะว่าอาจจะเป็นมุมนี้นะครับ โอเคในส่วนของเกียร์ครับก็เป็นเกียร์พี่เสือนะครับเป็นหมวกพี่เสือนะอ่าปีนี้นะครับหกสี่เนี่ยอ่าเป็นปีวัวใช่ไหมปีฉลูปีวัวนะครับปีหน้านะครับเป็นปีขานก็คือปีเสือ อ่าปีเสือนะครับก็ทำออกมาของปีที่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวค่อยย้อนมาดูนะครับของปีที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีแพ็กเกจปีใหม่อ่ะเก็บตังค์ซื้อกันได้นะอยากได้อะไรก็ น่าจะต้องมีคิดว่าต้องมีแล้วคงจะเป็นตามนี้แหละเพราะว่ามันมาเป็นเซตพิเศษนะครับ ส่วนเกียร์นะครับอ่าหมวกวัวทองเนี่ยของปีที่แล้วเนี่ยมันอยู่ในตู้กาชานะ อ่ะเขาต้องไปลุ้นกันนะครับ ส่วนในแพ็กเกจเนี่ยผมไม่แน่ใจนะไม่แน่นะครับไม่แน่อืมไม่น่าไม่น่าจะมีอ่ามันอาจจะเป็นอยู่ในตู้กาชาแล้วก็มีแบบเปิดถึงการันตีอ่าเดี๋ยวนี้มันมีแล้วนะเปิดจนถึงการันตีโอ้โหเท่าไหร่เนี่ยน่าจะมี เจ็ดพัน รูบี้นะครับเปิดจนการันตีนะครับแล้วก็ได้เกียร์ชิ้นนี้อันนี้เป็นการคาดเดานะคิดว่าน่าจะเป็นมุมนี้นะครับเป็นเกียร์ ป้องกันอ่าเป็นเกียร์ป้องกันของสายว่องไวนะถ้าเกิดใส่กับสายว่องไวก็จะได้ option ที่สี่นะครับ อ่า option เดิมสามอย่างนะครับเป็นพลังชีวิตนะแล้วก็หลบ skill แล้วก็ลดแร่อ่าถือว่าเจ๋งอ่าค่าพื้นฐานแบบนี้ใส่กับ Ranger ได้ทุกตัวโอ้โหแบบนี้ถือว่าน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเกียร์คริสต์มาสเนี่ยอ่าผมเนี่ยจะเน้นที่อาวุธกับตกแต่งเท่านั้นอ่าคาถานะครับถ้าเอา damage ด้วยนะครับก็ได้ค่าตีกายถ้าไม่เอาก็เป็นพลังชีวิตกับต้าน skill นะส่วนกระดิ่งก็เป็นค่าพื้นฐานเกียร์เนี้ย เอาไปใช้ได้เลยนะครับโอ้โหถ้าเลือก option เป็นลดแร่ก็จะเป็น combo ลดแร่ไม่ใช่ดิ super combo ลดแร่สามจุดเออ Ranger ก็จะใช้แร่แบบน้อยมากๆนะครับอ่ะฉะนั้นนะครับก็วางแผนกันเอาวางแผนกันเอานะครับถ้าให้ผมสรุปเนี่ยเกียร์ชิ้นนี้ดีมากแต่ว่าอัตราการออกโอ้โห ไม่รู้เลยนะครับแล้วแต่ดวงแล้วกันนะแล้วแต่เวรแต่กรรมที่ทำมานะครับว่าใครจะโชคดีกับการเปิดเกียร์คือตอนวัวทองเนี่ยผมไม่ได้สักชิ้นหนึ่งเลยนะผมก็เลยคิดว่าคงไม่มีบุญนะอาจจะอาจจะมีการแบ่งเปิดบ้างนะครับเพราะว่าเราซัดเกียร์คริสต์มาสไปหมดแล้วนะอ่ะชิ้นนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเอาไป combo เสริมเพิ่มเติมนะเพราะว่าอย่างชุดซานต้าเนี่ยมันไม่มีลดแร่นะครับอันนี้คือมันโหดกว่าเยอะเลยตรงที่ว่าลดแร่นะครับแล้วก็ใส่กับสายว่องไวเลือก option เป็นลดแร่ซ้ำได้อีกนะอ่าแล้วก็ใช้กับกระดิ่งเพราะว่าถ้าสมมติเกียร์ตกแต่งใช้เป็นเจ็ดดาวเนี่ยเราจะเลือก option นะครับอ่าช่องกลางกับช่องสุดท้ายเป็นลดแร่พร้อมกันไม่ได้นะอ่า ก็อย่างที่บอกว่ากระดิ่งมันก็เลยเป็นเรื่องที่ดีนะครับอ่ะสรุปให้นิดนึงถ้าทุกอย่างเป็นไปตามนี้ก็คงเป็นตามนี้แล้วล่ะนะ ก็ถือว่าตัวนี้ถือว่าพอใช้ได้นะครับอ่ากลางๆนะครับไม่น่าเกลียดนะส่วนตัวนี้ใช้คำว่ามีความน่าสนใจตรงความสามารถในเปอร์นะครับแล้วก็นำไปใช้ combo อ่าด้วยความที่ว่าตำแหน่งยืนเรานึกถึงลูเดียสเลยนะตำแหน่งยืนเขาใช้ได้อยู่นะครับ อ่าแล้วก็ อ่ามีอมตะด้วย เออตัวนี้ถือว่าน่าสนใจถือว่าถ้ามีลูเดียสเอลิสเนี่ยลองนำมา combo ได้น่าจะโหดนะครับอ่ะส่วนตัวการบินก็ อ่าต้องลองใช้ต้องลองใช้นะผมมองว่าอ่าถ้าเกิดมีตัวซารี่หมักรุก max เนี่ยมันก็ใช้ดีอยู่แล้วนะแม้ว่าอันนี้จะมี stun สี่วิเนี่ยกับผลักกระเด็นไปข้างหลังเนี่ยผลักกระเด็นไปข้างหลังของตัวซารี่หมักรุกเนี่ยถ้าตัวบินเขาไม่ได้ใส่เกียร์เคลื่อนที่เลยเนี่ยผมว่ามันเกินสี่วิอีกนะกว่ามันจะกระดึบกระดึบมาตีเราเนี่ยเออฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าก็ เปิดตู้ธาตุยอดนิยมก็ได้นะเออซารี่หมากรุกนะครับอยู่ในนั้นนะอ่ะสุดท้ายจัดการตามความชอบเลยนะครับว่าเราจะเปิด ตัวไหนดีนะครับอ่าแล้วแต่เลยนะจะเปิด Ranger ใหม่เปิดเกียร์ใหม่นะครับหรือว่าจะย้อนไปเปิดคริสต์มาสนะครับอ่าหรือว่าตู้กาชาธาตุยอดนิยมนะครับอันนี้จัดตามความชอบนะอ่าผมเองก็จะต้องมีการวางแผนแล้วนะครับว่าจะแบ่งเปิดหรือว่าจะไปเปิดตัวใหม่ดีเพราะว่ามีความน่าสนใจตามที่บอกนะสำหรับตัวช้างน้อยเอลลี่นะครับส่วนเกียร์นี่ผมไม่ค่อยคาดหวังเท่าไหร่นะเอาโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็วางแผนการเปิดกาชากันให้ดีๆนะชอบอะไรอยากได้อะไรก็ไปเปิดตามนั้นนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ